สวัสดีครับมาพบกับน้องกล้วยหอมนะครับตอนเช้าๆดูครับ ตอนเช้าวิ่งมาเข้ากล้องเลยครับ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีจ้า ครับร่าเริงแต่เช้าเลยครับวันนี้ พ่อควานจับโทรศัพท์ครับวิ่งมาเลยครับ น้องกล้วยหอมนะครับน้องกล้วยหอม ตาแป๋วๆ จ้า จ้าดูครับ เด็กน้อยร่าเริงครับ ใจ ใจ ครับ มือน้อยๆมือน้อยๆครับ วันนี้พ่อควานต้อง กั้นคอกไว้2ชั้นนะครับ2ชั้นละ เดือนกว่าชั้นเดียวเอามาอยู่แล้วครับ2ชั้นแล้ว มีเด็กน้อย นี้ไปเที่ยว ใช้นี่แม่ไปเที่ยวครับ แต่วันนี้ปีนคอกออกมาแล้วนะครับ ไปดูพ่อควานจะเอานี่ออกตัดหนึ่งนะครับที่กั้นออกข้างหนึ่ง นี่ นี่ ครับ ใจ ได้อะไรเล่นเนี่ย ได้อะไรเล่นนะครับวันนี้บรรยากาศดีครับ ฝนไม่ตกมา 2-3 วันแล้วครับแดดร้อนตอนกลางวันนะครับ จะอี ฮะเอ๋ไหนปีนคอกยังไง หนีไปเที่ยวยังไง ดูนาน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  ครับ เดือนกว่าครับ รู้แล้วครับว่าจะต้องทำยังไง นี่ เล่นแต่เช้าครับวันนี้เล่นแต่เช้า ดู ตาแป๋วๆเพิ่งกินนมเสร็จเมื่อกี้นะพ่อควานทำความสะอาดเสร็จเมื่อกี้ กว่าจะเสร็จเล่นกันตั้งนานเลย กล้วยหอมจอมซน กล้วยหอมจอมซนเอ๊ะ ดูครับ หนูไม่สนหนูไม่สนหนูไม่สนดูครับ อย่าออกมาเข้าไปไม่ได้อีกนาน ออกมาแล้วครับ <laughs> เด็กน้อยหนีเที่ยวครับ นั่น เสร็จ เลยอ่ะหาที่ไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดคอกให้ครับ ไปนู่น บอกแล้วอย่าออกอย่าออก เป็นไง เป็นไง เป็นไงยังครับ ยังจะมาอีกครับ ยังไม่เสร็จดู ต้องกั้นสองชั้นนะครับ กั้นสองชั้นชั้นเดียวมาอยู่ครับน้องหนีเที่ยวแล้วทุกวันนี้ เก่งแล้ว เริ่มรู้แล้วทีนี้ เริ่มรู้แล้ว อุ้ยชนแล้วนะชนดูครับเข้ามาก็ วิ่งมาต้อนรับครับวิ่งมาต้อนรับ ดูครับดูขา อาศัยลูกที่เผลอครับ ขาหลัง หยุด หยอกแต่เช้าหยอกแต่เช้าจะถ่ายได้ไหมนี่ลูกเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวนะ นี่ไงออกมาแล้ว เด็กน้อยขี้ดื้อครับตอนเช้าก็อารมณ์ประมาณนี้แหละครับ ขี้เล่นเมื่อวานก็ไปก็ เป็นเพื่อนเล่นเลยครับ ดูท่าวิ่งครับเอกลักษณ์ประจำตัว อย่าออกมาอีกนั่นอย่าพอแล้วขี้เกียจเปิดให้ไม่เปิดให้แล้วนะ ยังครับจะออกมาอีก เดี๋ยวก็ร้องหาแม่นะครับทีนี้ เอา เด็กน้อยหนีเที่ยวครับ เด็กน้อยจะหนีไปเที่ยวแล้วครับ เที่ยวยังไม่ถึงไหนเลยลองหาแม่แล้วครับ ออกมาแล้วเอ้า ชั้นเดียวไม่อยู่แล้วครับต้องสองชั้นนะครับ อีกเดือนหนึ่งน่าจะเป็น3ชั้นนะครับ โอ้ยแค่นี้ก็หนีเที่ยวได้แล้วครับ เด็กน้อยเดือนกว่าหนีเที่ยวแล้ว ไหนทักทายกันก่อนเร็วเร็วเร็วดู นะครับ เอามีงอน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 มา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  มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหยอกด้วยนะ มา มือมาเอ้ยเอ้ยนี่บนสูงดูบนสูงดู บนสูงดู บนสูง สูง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไปไปเลยเข้ามาข้างในเอ้าไม่ออกนะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเสร็จ เสร็จ กิจวัตรประจำวัน ตอนนี้อารมณ์ดีครับอารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดี เข้ามาแล้วพอควานยังไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเห็นไหม ดูเหยียบขา ดูขาหลังขาหลังขาหลังครับ ขาหลัง อย่ากล้วยหอม ครับคุณแม่ก็น้ำนมเยอะแล้วครับคุณแม่ จากบำรุงไป นะครับน้ำนม นะครับ แล้วเรากินมันแก้วนะครับ น้ำนมจะออกครับน้ำนมเยอะ ครับ ต้องขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่ วันนั้น พ่อควานน้องมากมีนะครับได้มาช่วยไลฟ์ทาง YouTube นะครับลองหัดทำดูครับ ของพ่อควานยังไลฟ์ไม่ได้นะครับตอนนี้ ว่าจะไลฟ์ให้ดูความน่ารักของน้องไลฟ์แบบสดๆนะครับ ยังทำไม่ได้นะครับ ไม่รู้ติดอะไร ยอดยังไม่ถึง 1,000 นะครับตอนนี้ ฝากแม่แม่ FC ช่วยติดตามน้องด้วยนะครับขอบคุณ FC คุณพี่บัวนะครับ เสียบัวเสียบัวนะครับ FC น้องมากมีนะครับที่ช่วยมากดติดตาม ช่องน้องด้วยนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะ อัปเดตอาการของน้องนะครับดูพัฒนาการของน้องนะครับแต่ทุกวันนี้ เริ่มซนแล้วครับ คอกชั้นเดียวเอามาอยู่แล้วจะเฮ ไป bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye แม่ FC ก่อนดูครับ ขอบคุณมากครับ